พี่นกนะคะสิริกัญญาเรืองทองจ้าจากร้านเรืองทองฟาร์มาซีจ้า ทำยังไงเพื่อจะให้ร้านค้าเป็นที่มองเห็นทาง Lazada เนี่ยได้เริ่มเปิดโครงการ free shipping ครั้งแรกอะค่ะ ทางทีมที่ดูแลร้านพี่อะก็เลยปรึกษากับพี่ว่าพี่นกอยากเข้าร่วมไหม ให้เป็นร้านนำร่อง พี่ก็เลยบอกว่าพี่เข้าร่วมอยู่แล้ว เพราะปกติแล้วเนี่ยโปรแกรมที่มันเป็นขนส่งฟรีจะได้รับการมองเห็นเหมือนลูกค้าก็จะเล็งก่อน สรุปว่าร้านไหนที่เข้าร่วมมันจะเด่นกว่าร้านอื่น ตรงที่ว่ามีแถบมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยกดเข้าไปดูได้ง่ายกว่าร้านอื่น ทางร้านเนี่ยโตขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คือโตขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆเลยจ้ะ
ผมสุภกิจเดชากิตินันท์นะครับ เป็นผู้จัดการของร้าน พี ซี เอ็ม Enterprise ครับ ทางร้านก็จะขายพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นหลัก การมีตัวกลางอย่าง Lazada เข้ามา ก็มีเครื่องมือใหม่ๆที่ออกมาช่วยเหลือร้านค้า ช่วยให้เราสื่อสารกับทางลูกค้าได้ง่ายยิ่งขึ้น ตัวการมี free shipping เนี่ยครับ ก็จะมีส่วนช่วยในการเพิ่มอัตราการมองเห็นของร้านค้า เพราะว่าเราสามารถขายสินค้ารายย่อยได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เลยทำให้ยอดการมองเห็นของร้านค้านี่ก็เพิ่มสูงขึ้นเหมือนกันครับ
ศรีประทาตันพิกุลค่ะ ชื่อร้านค้าชื่อร้านช็อปตุ๊กตาค่ะ ของเราเป็นกล่องพัสดุอะค่ะ ณ ปัจจุบันเครื่องมือที่ใช้แล้วในการแบบ ประสบความสำเร็จนะคะ ก็น่าจะเป็น free shipping นะคะ feedback กับลูกค้าลูกค้าก็มันทำให้เขาแบบว่าประหยัด <laughs> มากขึ้นเขาก็เข้ามาซื้อในนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าซื้อปกติจากที่อื่นมันก็ไม่ส่งฟรี ถ้ามาซื้อในแคมเปญตรงนี้เขาได้ส่งฟรีเขาแบบมาซื้อที่นี่ทำให้ยอดเราโตขึ้นตรงทางนี้ค่ะ คือระบุไม่ได้มันเยอะจริงๆ
ชื่อสุกัญญาศักดิ์สุนทรศิรินะคะ เป็นเจ้าของร้านทาราโคเซตค่ะ ขายเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงค่ะ ก็คือการส่งสินค้าฟรีอะค่ะ จะช่วยดึงดูดให้ลูกค้าเนี่ยสนใจที่จะซื้อสินค้ามากขึ้นค่ะ จึงทำให้ร้านเนี่ยมีออเดอร์เพิ่มมากขึ้น ตั้งแต่เข้าร่วมโปรแกรมนี้ค่ะ เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเป็นร้อยร้อยออเดอร์ต่อวันเลยค่ะ รู้สึกประทับใจมากค่ะ